ต้องร้องเลย ขี้ใส่น้องอ่ะ นี่ให้นมก่อนนี่หนึ่งแก้วเลยเทใส่ อืม เดี๋ยวหล่นลงมาถอยไป อย่าเอาเดี๋ยวล่วงลงมาเนี่ยตูดเปื้อนขี้กันนะเห็นไหมเนี่ย อ้าวนมนี่ อ่านี่นม ถอย เอาเอา เอาถอยสิ โน่นนมอยู่โน่นนมอยู่โน่น นมอยู่โน่นจิ๋วโอ้ลูกพ่อไอ้ห่าเอ้ยดูดิ ใครขี้ใส่สะเละเลยลูกลูก โอ้ลูกพ่อเละไปขี้เลย ไม่ไหวแล้วพ่อต้องไปล้างไปเช็ดตัวให้พ่อเช็ดตัวให้ โอ้ยเฮียเอ้ยใครทำลูกพ่อวะ โอ้ยนอนสมนะ ไอ้เฮียเอ้ย ใครทำลูกกูวะ พ่อกินข้าวก็ไม่ได้กินเลย เปิดไฟก่อน เลยเซ็งเลยกินข้าวกับขี้หมาซะละมั้งดูดิ ดูไข่เจียวกูดำเลย ดูใครทำลูกกูเนี่ย เขามาหาผ้ามาเช็ด ชิชู่แล้ว แม่งเอ้ย นี่ขันอาบน้ำมั้ยเนี่ยเอาไปเปลี่ยนขันก่อน เอาไอ้เฮียเอ้ยวุ่นวายไปหมดเลยกู วุ่นวายวุ่นวายจริงๆ อืมกังเลย พ่อไปทำข้าวแป๊บเดียวเอง ใครมาขี้ใส่ลูกพ่อซะแล้ว อืม ไหวว่ะ เดี๋ยวกูกินข้าวก่อนนะกูทำให้จิ๋ว ต้องหาผ้า หิวข้าวแล้วกินอะไรแค่นั้นแหละพอแล้ว